กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้นะคะยังว่างอยู่แต่เดี๋ยวสิ้นเดือนจะมีลูกค้ามาทอล์กนะชื่อพี่กราฟนะนางบอกว่านางขอจองสิ้นเดือนเพราะสิ้นเดือนคนเงินเดือนออกก็จะซื้อของนางเยอะนางมีเรื่องของความเชื่อจะมาด้วยนะคะแต่ใครสนใจก็สามารถที่จะทอล์กได้ค่ะในช่วงนี้นะคะ
ครับก็มาวางโฆษณาได้เลยนะมา tie-in มาวางด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับสนใจติดต่อโฆษณากับรายการเรานะครับเม้าส์มันส์คันปากนะฮะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
0900899995 นั่นเองนะครับ
ค่ะนะคะ
มาในช่วงนี้ครับไปดูเปิ้ลไอริณดีกว่าช่วงนี้นะฮะขอเป็นช่วงของครูกายแก้วทั้งหมดเลยนะฮะรู้จักครูกายแก้วไหมคุณแม่
กายแก้วคือ
กำลังเป็นกระแสเลยนะฮะ
ที่ดำๆอ่ะนะ
ที่มีเขี้ยวอ่ะ
เขาบอกมันไม่ใช่กายเมืองไทยอยู่เมืองไทยเป็นกายแก้ว
แต่อยู่ต่างประเทศชื่อว่า
กากอย
นะฮะก็เป็นการเขาเรียกว่าทับศัพท์
แต่มันคือกากอยนะ เมื่อก่อนมันเคยมีหนังการ์ตูนเรื่องกากอย
แต่เปิ้ลไอริณเผยมุมมองส่วนตัวว่าด้วยเรื่องของครูกายแก้ว
ค่ะ
ว่าด้วยเรื่องครูกายแก้วแล้วนะฮะนี่เลยครับก็บอกว่าคุณเปิ้ลบอกว่าแล้วแต่ความศรัทธาความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆค่ะและส่วนเปิ้ลไอริณโพสต์ Facebook บอกเผยมุมมองส่วนตัวพร้อมทิ้งท้ายว่าฝากไว้ให้คิดโดยบอกว่าในมุมมองของเราถือว่าครูกายแก้วไม่ได้มีพิษมีภัยใดๆเพราะองค์พญาครุฑพญานาคที่พวกเรานับถือก็มีความเป็นเทพกึ่งชั้นบนโลกมนุษย์ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ทรงเขียนในพระกันไตรปิฎกไว้ว่าเรามีถึง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครเลือกเคารพศรัทธาสิ่งใดตามสัญญาเก่าตามภพภูมิบารมีของตนก็ไม่ถือว่าผิดนะฮะแต่อีกด้านหนึ่งครับคนศึกษาเรื่องของจิตวิญญาณต่างรู้ดีว่าเราจะมีรูปลักษณ์กายภาพคล้อยตามสิ่งที่เราศรัทธาเคารพบูชาสังเกตง่ายๆสำนักสงฆ์ชีบางที่ที่เราไปปฏิบัติธรรมแม่ชีทางวัดก็จะเขาเรียกว่ามีการตัดผมทรงเดียวกับแม่ชีที่เป็นผู้นำที่ยังไม่ปรงผมนะฮะลูกศิษย์ในโซเชียลก็แต่งกายทำผมมีลักษณะความคิดจิตวิญญาณคล้อยตามจริงไปแบบตามกันไปนั่นเองนะฮะอันนี้คือในมุมมองของเปิ้ลไอริณนะฮะ
ไง
ออกมาพูดว่าไม่ผิดนะฮะ อันนี้คนแรก
ค่ะ
ส่วนอีกคนหนึ่งนะฮะอย่างแพรรี่ไพรวัลย์ก็วิจารณ์กรณีการบูชาครูกายแก้วเหมือนกัน
เออฟังแพรรี่พูดสิ
เพราะว่าหลังจากที่เป็นข่าวเนี่ยรูปปั้นกึ่งคนกึ่งนกมีปีกเล็บยาวสีแดงแล้วบางคนก็บอกว่า
เฮ้ย
ทำไมนึกถึงเรื่องนกออกนะฮะ
ไม่กูเห็นแล้วกูไม่ได้นึกถึงเรื่องน้องออก
แล้วนึกถึงเรื่องอะไร
Underworld ภาค2
นั่นแหละครับซึ่งนะฮะต่อมาก็มีคนนับถือกันแบบว่ามากมายนะอย่างเช่นครูกายแก้วเองจำนวนมากออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องของการบูชาครูกายแก้วด้วยการนำสุนัขหรือแมวมาบูชายันนะฮะระหว่างลูกหมากับลูกแมวอันนี้คือแพรรี่บอกว่าระหว่างลูกหมากับลูกแมวเนี่ยเอาสัตว์ชนิดไหนมาบูชายันครูกายแก้วดีครับมีคนตั้งคำถามแถวบ้านผมมีหมากับแมวเพิ่งคลอดพอดีเลยเลือกไม่ถูกนะฮะบางโพสต์ก็บอกว่า
ค่ะ เอาตัวมึงเองอะบูชา
ขอบคุณน้องๆทีมงานนะครับที่ตะเวนหาแมวหมาจรจัดมาให้นำไปบูชาครูกายแก้วขออนุโมทนาบุญกับน้องๆนะฮะ
อ๋อ เอาฆ่าหมาฆ่าแมวอีก
บางคนบอกรับซื้อลูกสุนัขแมวกระต่ายไม่อั้นให้ราคาสูงเพื่อนำมาประกอบบูชายันครูกายแก้ว
ไว้
เนี่ยโพสต์เหล่านี้เนี่ยนะฮะ ล่าสุด Facebook แพรรี่ไพรวัลย์ได้ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย บอกว่าบ้ากันไปใหญ่แล้ว
ค่ะ เออ
เลอะเทอะเปอะเปื้อนยุคเสื่อมศีลธรรมที่แท้ทรู
เออ ใช่
อย่าหาทำนะคะ การทำลายชีวิตสัตว์อื่นถือเป็นบาปค่ะ
เออ
การบูชายันที่ถูกต้องในทางพระพุทธศาสนาคือการให้ชีวิตไม่ใช่การทำลายชีวิตการเจริญเมตตาแบ่งปันสิ่งของแก่บุคคลที่ควรให้ไม่ใช่การเซ่นสรวงบูชาอย่างที่ทำกันนะคะ
เออ ใช่ เออ
นี่แหละเขาเรียกว่าการบูชายัน
ใช่
เพราะพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้กับพระเจ้านะฮะ ประเสนทิโกศลนะฮะไว้ชัดเจนแล้วว่าผู้ให้ชีวิตย่อมได้ชีวิตนะฮะเมื่อให้อายุย่อมได้อายุเพราะเป็นเหตุให้มีอายุ
ค่ะ ค่ะ
เป็นอายุขัยที่ยืนยาว
ค่ะ
นะครับเมื่อให้อภัยแล้วและให้ความอิสระเสรีแก่สัตว์อื่นย่อมมีอิสรภาพไปทุกภพทุกชาติอย่าหาทำค่ะอันนี้จากแพรรี่ไพรวัลย์แล้วก็ต่อมาเนี่ยเรื่องนี้ก็ทำให้
ค่ะ
Facebook ของมูลนิธินะฮะ Watchdog Thailand เองเนี่ยนะฮะที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เนี่ยนะครับออกมาโพสต์ข้อความบอกว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนข่าวลัทธิกายแก้วใช้ลูกหมาลูกแมวมาบูชายัน
ค่ะ
นะฮะประชาชนคนรักสัตว์นะฮะแห่ส่งข่าวแล้วก็โพสต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตั้งข้อสงสัยว่าจริงหรือไม่ที่บรรดาศิษยานุศิษย์ลัทธิกายแก้วในตะเวนไปหาหมาแมวมาฆ่ามาบูชายันตามความเชื่อเนี่ยนะฮะ
ไว้ น่ากลัว
ตอนนี้เองเนี่ย
ฉันเห็นกายแก้วแล้วฉันนึกถึงอะไรรู้ไหมฉันไม่นึกถึงกากอยนะ ฉันนึกถึง Underworld Evolution อีตัวที่มันฟื้นขึ้นมาน่ะแล้วมันมีปีกอ่ะ
อ๋อก็คือองค์เนี้ยแหละที่ไปชนสะพานข้ามสะพานแล้วไปตั้งตรงไหนนะลาดพร้าวป่ะหรือตรงไหนนะที่
มาคัสออริเลียส ไม่รู้ไม่ได้ตามเลยอ่ะกลัวเห็นอย่างนี้
ไปทำพิธีอ่ะ
มันน่ากลัว แล้วท่านเล็บแดงด้วยเหรอ
ใช่เล็บแดงเล็บแดงแล้ว
เล็บแดง ติดเจลไหม
ไม่แดงเล็บแดงเล็บเลือดหรือเปล่า
ฮะ
อีกคนหนึ่งอันนี้น่าฟังเหมือนกันหมอบี
ใครคะ หมอบี
ลั่นว่าครูกายแก้วที่มาปริศนาลั่นสืบให้ตายก็ไม่มีนะฮะ
ค่ะ
เพราะล่าสุดเองเนี่ยหมอบีได้ออกมาพูดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งคำถามกันนั่นแหละถึงครูกายแก้วนะฮะผ่านช่อง YouTube นะครับGo Ambassador ครับเปิดข้อมูลน่าตกใจพร้อมเตือนคนไทยก่อนจะไว้อะไรคิดให้ดีเสียก่อนเพราะครูกายแก้วนั้นเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรก็ไม่รู้เป็นใครก็ไม่รู้ไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ระบุไว้แม้แต่น้อยก็ไม่มีเลย
ใช่ มี อยู่นี่ไง Underworld ภาคสอง
รวมถึงนะผู้ชี้ชัดว่าหาให้ตายยังไงก็ไม่มีนะครับบอกว่าครูกายแก้วคือใครบอกว่าเป็นอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่7เอามาจากไหนวะ
ค่ะ โห เออ
ไม่มีอันนี้ผมพูดตามข้อเท็จจริงก่อนนะใครจะเถียงเอาหลักฐานมาก็มันไม่มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในภาพศิลาจารึกเนี่ยทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ไม่ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เขาคือแบบว่า แบบถือพัดถืออะไรเงี้ยเป็นพราหมณ์คนหนึ่งก็ว่ากันไปแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ผมไม่ได้ลบหลู่ใครอยากนับถือบูชาก็แล้วแต่แต่ลองคิดดูในฐานะเกิดมาเป็นมนุษย์คนหนึ่งให้ตายเถอะชีวิตมันจะมีมันจะเลวก็มันก็ตามคุณคุณจะไหว้อะไรเสียเวลาไปไหว้นะฮะกลับไปไหว้พ่อไหว้แม่ดีกว่าไหม
โอ้ย
ไหว้ผู้มีพระคุณดีกว่า
เออ
อันนี้คือก็เพราะว่ามันมีแบบมันมีข้อมูลที่แบบคนที่ลัทธิเขาอะเอามีความเป็นมาประวัติปีตั้งแต่คุณชายวรมันที่ 7
กูไม่เคยได้ยิน
อะไรอย่างเงี้ย
กูไม่เคยได้ยิน
ครับ
กูเห็นปั๊บเนี่ยกูนึกว่า Underworld ภาคแรกก่อนนะ
อืม
ไอตัวที่โดนนางเอกอะเอามีดฟันหัวนะ
อืม
ที่อยู่ก็ตื่นขึ้นมานะ
อืมอืม
ตอนไม่มีปีกนะเพราะมีปีกเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งเลยเป็นตัวที่ไล่นางเอกในรถสิบล้ออะ
อืม นั่นแหละอันนี้ก็เป็นเรื่องของข้อมูลกันไป
Underworld Evolution
ค่ะ
มองยังไงก็ Underworld ค่ะ
อืม
นะคะแล้วทำไมรูปนี้ไม่มีเล็บมีเล็บไหม
มี
มีเล็บใช่ไหมเล็บเป็นเล็บเจลหรือเป็นเล็บอะไร
ไม่รู้จะไปรู้ได้ไงเรา
นะ ก็เห็นมึงทำให้กูไก่แก้วอยู่
เออ
กากอยจากแก้วกายแก้วไปกากอยจากกา
อืม
ไม่เคยเจอค่ะแล้วดูน่ากลัวค่ะดูเป็นอันนี้ Underworld Evolution ภาค2อะค่ะ
อืม
ที่ตอนหลังมันเอาปีกเสียบนางเอกอะค่ะแล้วก็นางเอกก็หักปีกแล้วก็เอาไอ้ตรงนี้เสียบหน้าเข้าไปแล้วก็ถีบลงไปในใบพัด เฮลิคอปเตอร์แล้วก็เละ เหมือนไหมรันว่า Underworld Evolution น่ะ ภาค2บูชาไหม
อืมไม่บูชาหรอก
เออบูชาไหมมึง
ไป
เอาตัวเองเป็นขึ้นแท่นบูชาเลยไม่ต้องใช้หมาใช้แมว
ไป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 
รันหัวเราะอีกแล้วว่ะ
เร็วๆไปแล้วหมดเวลา
เอาเวลาหมดแล้วค่ะใครสนใจลงโฆษณานะคะ 0900899995 มันปวดขี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ